ยะฮูยามเย็นมาฟังเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งเพลิดเพลินสาระดีเวลานี้ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาวันจันทร์ถึงศุกร์ติดตามรายการตะวันบ้านทุ่งฟังพร้อมกันตอนนี้ที่นี่สวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
คุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันกับตะวันบ้านทุ่งค่ะมีข่าวสารดีๆมาบอกคุณผู้ฟังกันหนึ่งเรื่องนะคะวันนี้นะก็เกี่ยวข้องกับใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะคุณผู้ฟังนะคะรัฐบาลก็ชวนประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะมารับยาคุมกำเนิดไม่เกินสามแผงต่อครั้งนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ เป็นผู้ที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะยาคุมกำเนิดค่ะสำหรับผู้บริการคุมกำเนิดกองทุนบัตรทองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดูแลผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ต่อเนื่องมีการบริการยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นสิทธิประโยชน์นะคะในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองสามสิบบาทภายใต้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคค่ะซึ่งเป็นบริการคุมกำเนิดชั่วคราวเพื่อป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมีความปลอดภัยและป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยผู้รับบริการก็จะได้รับยาเม็ดคุมกำเนิดไม่เกินสามแผงต่อครั้งและคนละไม่เกินสิบสามแผงต่อปีโดยเป็นหนึ่งในบริการภายใต้โครงการเลิฟปังรักปลอดภัยแก้ปัญหาท้องไม่พร้อมป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะแจกยาคุมกำเนิดแล้วก็ถุงยางอนามัยนอกจากบริการยาเม็ดคุมกำเนิดแล้วนะคะในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ยังมีบริการคุมกำเนิดที่ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองสามารถเข้ารับบริการโดยลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังได้ด้วยนะคะซึ่งก็ได้แก่บริการใส่ห่วงอนามัยหนึ่งครั้งต่อคนต่อปีค่ะบริการยาฝังคุมกำเนิดหนึ่งครั้งต่อคนต่อครอบคลุมสามปีนะคะแล้วก็บริการฉีดยาคุมกำเนิดห้าครั้งต่อคนต่อปีบริการยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินสองแผงต่อคนต่อปีและบริการถุงยางอนามัยสิบชิ้นต่อคนต่อสัปดาห์ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบริการให้คำปรึกษาในการคุมกำเนิดและวางแผนครอบครัวซึ่งทั้งหมดนี้นั้นเป็นสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนผู้ใช้สิทธิบัตรทองสามารถรับบริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการด้วยนะคะใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะก็สามารถที่จะติดต่อขอรับได้นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะให้ความสำคัญค่ะเพื่อป้องกันนะคะเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นั่นเองค่ะ